ใส่ข้าวคั่วลงไปหอมเลย เอาพริกสดนะครับ
อยู่นี่โดดแล้วก็เดือดน้ำนะ
สนับสนุนโดยพงนิเวศกรุ๊ปจำหน่ายรถยนต์มือสอง รถจักรยานยนต์ใหม่ ฮอนด้า สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีเมนูเด็ดมาฝากนะครับ ผมกับเบาไส้มีที่เด็ดนะครับ มื้อนี้เอาที่หยัง ลาบเป็ด <laughs> ที่เด็ดจะบ่หัวคืออหยังลาบเป็ดครับ มาลุยกันเลยครับ อันดับแรกเดี๋ยวมาคั่นตะไคร้ก่อนครับการลาด
กันเลือดกันเลือด
คั่นเลือดด้วยตะไคร้ครับ ลาบเป็ดครับมื้อนี้ อยู่สวนมีแล้วครับ ถ้าพูดกับมื้อนี้เฮาจะลาดปูนนะครับ แล้วก็เก็บบางส่วนกับด้านบนไผ่หญ้าเพิ่นพร้อมนะครับสร้างเพิ่นเฮ็ดอยู่ คิดว่ามื้อนี้น่าจะแล้วนะครับ บ่ใส่ดอกฝรั่ง ไม่กับเขานะครับ เปลี่ยนหลังคาใหม่ก็บ่บอกเนาะนี่ แล้วพอดอกเลือดเป็ดบ่วะ <laughs> นี่ก็หัวแดงกับมื้อนี้
เอาเลือดเปียทางหัว
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น บ่าวไส้ครับกำลังลกขนเป็ดครับต้องลกให้สะอาดครับนี่ครับเริ่มเก็บไปเรื่อยๆครับต้องไปกระล่น เผาขน อ่อนหรือว่าขนหน่อยมันนะครับมันใหม่นะครับนี่ขนเกิดใหม่นะครับ ครับผู้ใดมีเทคนิคในการลกขนเป็ดดีๆก็คอมเมนต์ไว้ในนี้ครับเด้อครับ เดี๋ยวประโยชน์สิได้เอามาประยุกต์ใส่บ้างครับ สองสามวิ ขาเหลืองเผาครับ เขาจะไว้ใส่ลาบเป็ด
เอารถทางทีได้เลย เอาน้ำมันของมันเผาเองมัน
อืม
มันบ่มาเลย
ครับ
ธุรกิจ ล่มหมดแล้วไอ้ ทุกอย่างกันนะ ลุกลามอีหลี ต่างคนต่างกักตุนอาหารต่างคนต่างนั่นต่างนี่
ปิ้งหัวเป็ดท่าบี้นะครับ ผมอำลำ
อืมตกทางมา อืม
ไก่ย่าง
โอ้ยบอบรู้ละ
ตัวมันสมมติกับโทษตามอยู่หั่นจักอีหยัง
อากาศมันร้อนครับ
เดี๋ยวแล้ว
หัวเป็ดเลยออกมาดูดีหน่อยจังหน่อย ไปเพื่อน สวยเลย
ถูกบ่ล่ะนี่
อืม ครับ
ตามแห้งโพด
หัวเป็ดทาบีผมอำลำเลยบ่เอาข้าวเหนียวนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวนะครับ
เอ้ยข้าวเหนียวเต็มพอดี
มึงเขายังบ่
กูเขาตีกูด่ากินลูกศิษย์อยู่ ว่าลูกศิษย์ไม่กู
<laughs> อ้าวเชฟไส้ครับเชฟไส้ เชฟไส้จะล่องลิ้นเลยครับ
จักอีหยังเต็มตู้อยู่เว้ย
เชฟชายเป็ดบินครับ
ล่องหัว เอาอยู่บ่
โอ้ เป็นไงเพื่อนรสชาติ
ฝนสิตกดีบ่ กินดินแม่นบ่เมื่อกี้ เป็นงอนไม่ดีล่ะงอนฝนสิตกดีบ่ โอ้แรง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  ในชั่วโมงนี้แรง
กูเสารถมึงไปกี่งานเนี่ย
ไปซับเป็ดต้มแซ่บก่อนนะครับ
มา เป็ดมาจ้ะ โอ้ยขาดทุนนะ
เป็ดอยู่ไปก่อนเด้อ ชั่วโมงนี้
เอาไก่บาดก่อนครับ
ไปบ้านประกาศครับ
กินไก่บาดกินก่อนครับแกหิวครับ ครับ ต้มแซ่บเป็ดเนาะครับ นี่เบาเอใส่หนังกระเทียมดองลงไปแล้วครับ ล้วนเป็ดครับ
บอกเลยเด้อเต้าเต้าเต้าตัวบกขาน
โอ้ เริ่มสุกกันด้วยเพื่อนเริ่มสุกแล้ว ผงนัวนะครับจังเลยครับ ชูรส ตามด้วยรสดีครับ เกลือนิดนึงครับ อ่ะโอเคครับแซ่บแล้วครับพอดีเลย ตบท้ายด้วยผักกันครับล่อด้นจะละเหี่ยวเช้าหมดแล้วครับ ปาด
สูดีเดียวเลย เย้
หอมแม่ง ครับโอ้ยตักขึ้นมาโซ่แน่ตักมาโซ่ เอฟ ซีแน่โอ้ยครับดึง ต้มแซ่บสีสันชวนกินเนี่ยครับปาดสีแล้วครับ อ่า ครับ ล้วนครับ สุกแล้ว
ถ้าถือเรามีแต่ตั้งศาสตร์ด้วย
ครับ
มีแอร์ไง
เริ่มปรุงแล้วครับ
ว่าแอร์นี่คือมันมีเชื้อมันนะหายใจหายใจไป
พริกผง
เขาแอร์ไปนี่มันก็กระจายหมด
ตามด้วย ข่าเผาครับข่าเหลืองเผาครับ
หลุด หลุดนะครับผมผมยังอยู่
เจอกินเดี๋ยวสองมันกินนอก
โอ้ยครับเต็มหม้อใหญ่เลย
โอ้ยมีของอุ้ย
บอกว่าหรอ
ลงท้ายลงกลุ่มเด้อ
สบายมาเมื่อคืนเรามานั่งนี่เย็นนี่เมื่อคืนบ่มียุง
เออ
ถอดเอาเลย รอมัน เกลือ
เกลือ
ไปเก็บมาปากกระเด้าเลย
ตบท้ายด้วยข้าวคั่วครับ ให้ข่าเหลืองใส่อีกนิดนึง
ไปคนนะครับ
ใส่ข้าวคั่วลงไปหอมเลย
ปล่อยพอดบ่พอดให้คน เนาะ
เขี้ยว
แม่น
สาระแหน่ใส่ลงไปครับบ่มีลูกโดดเนาะ เอาพริกสดนะครับ
อยู่นี่ดูแล้วก็เดือดน้ำนะ ต่อบ่ใส่
แล้วก็ใส่หมูด้วย ปรุงพริกหยวกไว้กิน
ถึงไกลมึงที่จะมาจากบางเนี่ย
ไป
ไกลนะ
สองพัน สองสอง
พี่อยู่ไหน
มันยังกุด
อ๋อ ใครไปเลี้ยงให้ไม่เลี้ยง
มีกล้อง
มีกล้อง
มันก็เรียนใกล้ฮะ
เดี๋ยวเป็นต่อครับป่ะ
เป็นแล้วสองหนึ่งแล้ว เขาไปยกสองว่าจะกินของยกสองเสียไปตึกที่ตาแต่
สองหนึ่งเลย อะไรกัน
มึงได้เขาขัวกูเว้ย
ขาว่าขาผักเน่าน้ำขา หลายอย่างนะ
บนบนนวดนะ
นี่แม่เราพูดว่าเดี๋ยวมันหลาย ไม่ใช่ปรุงง่าย
อันนี้ก็แซ่บอยู่แล้ว
กิน ครับจ้า
ของทองกันตัวนี้
เขา เขาหน้าเจ๊ต้อย มันจะสุดสุดสุดป้าหมดละ มันออกจะไม่เงี้ย
เป็นโรคอะบ่
อืม ลกมากแต่ผมว่าเขามันก็ยังบ่ ออกผมกันวะ เขาหน้าเดียว
อยู่ใส่ เออนั่งถ่ายงานมาไปออกไปเรานั่งเขาอยู่แป๊บนึง เออ ขากูมากัดดูว่ากูเจ็บขา
มาครับ
มาใส่มาเลยวัดนี่
ย่า
เมืองก็ไปฉีดยาอยู่
สามเข็มสี่เข็ม หาว่าใต้สี่สาม
อีกสามหมื่นก็น่าดีสามหมื่น
มาว่าใต้สี่สามเข็ม
เลยพัน
อืม หาดีหันมาเสียบเลย
ของดีถึงหมาแมวขันเงื่อมขันเลยกบกัน สีแม่แล้วสบู่ก็แฟบล้างออก ผ่านไป เป็นหมาเป็นต้นหรือที่นอนเป็น
พัน เป็น คนละขั้น
ครับพี่น้องครับผมมาซื้อหญ้าคาหรือว่าหญ้าจากพ่อใหญ่คำผ้าบ้านหนองกลางนะครับ ที่เราเฮ็ดขายนะครับที่บ่าวยงซื้อไปครับหนาหนาครับ หนาแล้วก็ยาวครับ
นี่ละ
คุณภาพดีครับความยาวโดยรวมเมตรสามสิบครับผมซื้อไป
เม็ด นี่นี่นี่เราควบยาววันนี่
ครับเมตรเมตรสามสิบพอผมผมวัดแล้วครับ
นี่เด้อ
โอเคครับ
สำคัญแต่เฮาเฮ็ดบ่ทันเขาหั่นติว่า
ครับผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาซื้อได้ครับอยู่ที่บ้านหนองกลางนะครับตำบลแขอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับไผ่หญ้าครับยี่สิบบาทครับยาวๆครับหนา โอ้